ผมถามเรื่องนี้เลยนะฮะว่าณตอนนี้เนี่ยมันกลับมาเป็นข่าวดังอีกรอบจริงๆมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะแต่ว่าคนที่โดนณตอนนี้เป็นถึงระดับนายกรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีโดนเองเนี่ยณขณะนี้คนก็จะถามแล้วครับว่าเอ๊ะข้อมูลที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ไปเบอร์โทรข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยในมุมของผู้การมองไงฮะว่ามันหลุดมาจากไหนอะไรยังไงฮะ
คือผมต้องเรียนเนี้ยครับว่าจาก หลายๆคดีนะครับที่ มี ผู้เสียหายนะครับ มาให้การกับทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ครับ
เอาในคดีกรณีแผนพฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนนะครับที่หลอกลวงโดยรูปแบบการปลอมเป็นเสียงบุคคลอื่นนะครับเข้ามาหลอกลวงผู้เสียหายพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ปีแล้วเนี่ยมีแผนพฤติกรรมในลักษณะอย่างนี้นะครับ ประมาณ 16,000 คดีนะครับที่เรารับแจ้งความไว้นะครับ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่นะครับข้อมูลส่วนบุคคลที่คนร้ายเอามา ในการหลอกลวง เหยื่อหรือผู้เสียหายเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่อาจจะ เป็นข้อมูลที่อยู่ในสื่อสาธารณะอยู่แล้วหรืออยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้บางครั้งก็อาจจะเกิดจากการที่ ผู้เสียหายเองเนี่ย มีการโพสต์หรือ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ใน
ครับ
ช่องทางออนไลน์ของตนเองที่อาจจะไม่ได้เปิดเป็นไม่ได้ปิดเป็นส่วนบุคคลไว้แต่เปิดเป็นพับลิกไว้นะครับ
ครับครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะว่ามันหลุดมาจากการ ของทางรัฐหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะผมขออนุญาตเอ่ยก็แล้วกันนะอย่างเช่นบรรดาแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะที่คนก็อาจจะสงสัยเช่นหมอพร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ครับผู้การครับมีโอกาสไหมฮะ
ถ้าจะถามว่ามีโอกาสไหมก็อาจจะมีโอกาสนะครับแต่ก็ยังไม่เคยได้รับแจ้งในเรื่องดังกล่าวนะครับ
ครับ
แต่เท่าที่เราตรวจสอบพบในคดีที่เรารับมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน ที่ผู้เสียหายเองเนี่ย ก็ยอมรับว่าเคยมีการโพสต์ไว้ในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ
ครับครับครับเดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะมีคุณผู้ชมบอกว่าผู้การนั่ง background อย่างกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ผู้การจริงๆนะฮะผมคุยกับตำรวจจริงอยู่นะครับรูปนี้ทีมงานหามานะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคุณผู้ชมอย่าแซวนะฮะขออนุญาตถามผู้การต่อนะครับว่าปัญหาการทำงานของตำรวจไซเบอร์ที่ผู้การดูแลอยู่เนี่ยกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปัญหาหลักๆที่ทำให้ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดคืออะไรครับ
ปัญหาหลักๆนะครับหนึ่งก็คือก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากระบบ ความทันสมัยของการติดต่อสื่อสารนะครับและการเปิดกว้าง ของระบบการสื่อสารอย่างไร้พรมแดนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็แน่นอนครับนำมาซึ่งความสะดวกสบายในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทั้งส่วนตัวทั้งเรื่องธุรกิจการค้าการโอนเงิน ต่างๆนะครับก็สะดวกสบายทันสมัยแต่สิ่งที่ตามมาด้วยผู้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพก็ต้องหาโอกาสในการที่จะ
ครับ
ฉ้อโกงหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่ตนเองต้องการ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องมาคู่กันซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องมีหน้าที่ในการสืบสวนปราบปรามต่อไปนะครับ
ครับ ประเด็นที่ว่าปัญหาเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นเป็นใจกับกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นระดับ ข้าราชการระดับนักการเมืองตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมฮะ
ถ้าพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะมีการกระทำความผิด มากกว่า หนึ่งรัฐหรือหนึ่งประเทศขึ้นไปนะครับในตอนนี้ถ้าพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกไหมครับ
ครับครับครับ
เรามักจะพบว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะมี ฐานหรือ scam center เนี่ยอยู่ใน อีกประเทศหนึ่งเสมอนะครับโดยเฉพาะของไทยเราเนี่ยก็จะมี scam center เนี่ย อาจจะมี scam center อยู่ในไทยด้วยก็มีที่เราเคยจับกุมได้นะครับ
ครับ
แต่ก็มี scam center อีกหลายที่ที่อยู่รอบประเทศเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จะถามว่าถ้าในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยผมก็ยังไม่เคย พบเห็นนะครับที่เจ้าที่นะครับเข้าไปมีส่วนเอื้อหรือรับผลประโยชน์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ครับอืมแต่
หรื อหากจะมีผมก็ ยืนยันว่าในส่วนของทางการไทยเนี่ย ผมได้พูดในหลายครั้งที่อย่างล่าสุดนะครับที่ได้มีโอกาสไปร่วมประชุม ท่านรัฐมนตรีดีท่านรองนายกรัฐมนตรีดีเนี่ยได้เชิญตำรวจไซเบอร์เราไปร่วม
ครับ
รับฟังในการประชุมรัฐมนตรีดีที่กำลังประชุมอยู่ในขณะนี้นะฮะ
อืม ครับครับ
ก็ยืนยันว่าการปฏิบัติการของ ภาครัฐของไทยเราจริงจังนะครับและจริงใจในเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง scam center ในที่ปฏิบัติการอยู่ในเขตประเทศไทยเนี่ยเราจับอย่างจริงจังนะเราถึงไม่มีข่าวว่ามีตึกไหนตึกใดตึกหนึ่งหรือ area ใด area หนึ่งในประเทศเราที่เป็นที่ตั้งของ
อืม
scam center
ครับครับครับแต่
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าจากการปราบปรามจริงจังเนี่ย
ครับ
ถ้าจะมีนะครับก็อาจจะมีแต่ยัง เชื่อว่าน้อยฮะ
ครับ
แต่ความเชื่อส่วนตัวผมว่าไม่มีครับเจ้าที่ของรัฐที่จะคอย ยุ่งเกี่ยวหรือรับผลประโยชน์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
อืม ครับครับแต่ว่า บางท่านเขาก็บอกว่าในไทยเราอาจจะไม่มีเนี่ยแต่ว่าใช้ไทยเราเป็นทางผ่านที่จะพาไปที่ชายแดนแล้วก็ออกเมียนมาออกกัมพูชาอะไรเงี้ยครับท่าน
ก็เนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างนะฮะประเทศเราเป็นฮับเป็นศูนย์กลางของการเดินทางของทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายการบินนะครับการเดินทางในประเทศเราเองเนี่ยเปรียบเทียบกับหลายประเทศเราก็ค่อนข้างจะ สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางถนนนะครับหรือทางอากาศยานงั้นการที่ไปมาสะดวกเนี่ย การที่เราเป็นศูนย์การเดินทางของภูมิภาคนี้หรือของโลกเนี่ย ก็ทำให้ทุกท่านจะต้องเดินทางมาที่หมุดหมายอยู่ที่เราอยู่แล้วแล้วก็เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
นะครับก็ซึ่งมันก็สามารถเดินทางไปได้โดยสะดวก แล้วก็ประกอบกับประเทศเพื่อนบ้านเรารอบบริเวณชายแดนเราเนี่ย เขตติดต่อเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ ช่องทางธรรมชาตินะครับเป็นเขตพื้นดินที่ต่อเนื่องกันในหลายพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้มี อุปสรรคหรือขวากหนามตามธรรมชาตินะสามารถจะเดินทางหรือข้ามไปมาหาสู่กันได้โดยง่ายมันก็เป็นการยากที่จะสกัดกั้นนะครับนี่ก็ต้อง
ครับ
เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เจ้าที่ทางแนวชายแดนต้องประสบนะครับ
อืม ครับครับ
ช่วยถามด้วยได้ไหมคะ
เชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะก็ดิฉันก็อยากถามเนาะหรือว่า ช่วยถามเพื่อให้ท่านเอาไปปรับปรุง KPI ด้วยคือที่ท่านบอกว่าไม่เคยไม่มีหรือว่าน้อยเนี่ยที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะเข้าไปร่วมกับแก๊งขบวนการนี้เนี่ยแล้วก็ ไม่เคยมีหน่วยงานที่ถูกตรวจสอบว่าปล่อยข้อมูลไปแล้วถูกจับหรือถูกจัดการเนี่ยอันนี้ดิฉันว่ามีปัญหานะเพราะว่าหลายๆหลายๆครั้งเนี่ยที่ข้อมูลมันถูกปล่อยออกไปแล้วมันชัดเจนว่ามันน่าจะหลุดมาจากหน่วยงานเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูลทั่วไปอย่างที่ท่านบอกนะคะมันคือชัดเลยว่า ชื่อนามสกุลพ่อแม่นะคะเป็นข้าราชการที่ไหนรับเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็มีเงินเหลืออีกเท่าไหร่อันเนี้ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่ดีๆใครจะไปใส่ได้แน่ๆค่ะมันหลุดออกมาจากหน่วยงานราชการแน่ๆประเด็นก็คือมันไม่เคยมีใครที่ถูกลงโทษเลยในหน่วยงานราชการที่ปล่อยให้ข้อมูลนี้หลุดลอดออกไปแล้วมันก็ไม่เคยมีตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนที่ถูกลงโทษเลยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งเหล่านี้อันนี้ค่ะคือปัญหาที่ท่านก็อาจจะยอมรับออกมาไกลๆเองด้วยซ้ำว่ามันไม่เคยมีเจ้าหน้าที่รัฐน้อยก็เลยจับไม่ได้ก็เลยไม่มี
อืม อืม
เนี่ยค่ะประเด็นก็คือว่าไม่เคยจับได้เลยไม่เคยมีการเชือดไก่ให้ลิงดูเลย
อืมอืมอืม
มันก็เลยเนี่ยค่ะ
คือ คือตรงนี้เนี่ยอยากจะถาม ท่านไตรรงค์นะฮะว่าจะมีมาตรการที่จะสานต่อตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ครับ ผมก็ยังยืนยันนะครับในเรื่องนี้ถ้ามีข้อมูลนะครับหรือผู้เสียหายยืนยันว่าข้อมูลตัวเองรั่วไหลมาจาก แหล่งใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือส่วนเอกชนที่เอาข้อมูลส่วนตัวของท่านมาเผยแพร่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับหากว่ามีพยานหลักฐานชี้ยืนยันได้อย่างนั้นนะครับ
อืม ครับครับครับ
ไหน
คุณกนวีเชิญนะ
ไหนไหนมีโอกาสเจอท่านผู้การแล้วท่านผู้การสวัสดีนะครับผมจะชี้เบาะแสท่านผู้การทราบเรื่องนึงครับท่านผู้การครับสวัสดีครับคือในซอยสุขุมวิท64นะครับท่านผู้การครับมีแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีพวกจีน
ครับสวัสดีครับ ครับคุณนนท์ครับ
เหรอฮะ
สีเทามาเรียบร้อยแล้วก็ชี้เบาะแสท่านผู้การนะครับท่านผู้การครับยังไงรบกวนนะครับจะมีตรงนั้นจะมีแก๊งต่างๆครับผม
ได้ฮะ ยินดีครับเชิญส่งแล้ว
ฝากรบกวนกับท่านผู้การ
ได้ครับได้ครับส่งมาเลยครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับ
ผมประสานให้ครับ
ครับสุวิทย์64แล้วฮะ
ครับผม
ครับผม
ชี้เป้านะฮะ
โอเคครับพอดีเวลาเราไม่เยอะนะครับผู้การครับทิ้งท้ายหน่อยครับว่า
ได้ครับ
ตอนนี้รัฐมนตรีท่านบอกแล้วนะครับบอกว่าตั้งเป้าภายใน6เดือนจะปราบปรามปัญหานี้เนี่ยผู้การคิดว่า6เดือนนี้จะมีอะไรให้ประชาชนได้เห็นเป็นรูปธรรมเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมครับผู้การเชิญครับ
ผมก็จะมีผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะครับในขณะนี้นะครับเราก็มีการขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องการปรับปรุงระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการ
ครับ
สกัดกั้นปัญหานี้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการ ร่วมมือกับสถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการโทรคมนาคมนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีคณะกรรมการตามพรก.ซึ่งมีการประชุมกันทุกเดือนอย่างล่าสุดเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ประชุมกับทั้งเรื่องของคริปโตเรื่องของสถาบันการเงินและก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์นะครับที่เราจะเพิ่มมาตรการเหตุต้องสงสัยนะครับเพื่อระงับการทำธุรกรรมชั่วคราวนะครับ
ครับ อืม
ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องการยกระดับในความร่วมมือระดับภูมิภาคแม้อาจจะ ไม่ได้รวดเร็วทันใจนักนะครับเพราะว่าเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศแต่ก็มีการขับเคลื่อนนะครับอย่างเมื่อวานนะครับที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกและรัฐมนตรีดีเนี่ยก็ประชุมร่วมกับ
ครับ
รัฐมนตรีดีในอาเซียนนะครับเราก็มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะครับแล้วก็
ครับครับ
มีที่ท่านรัฐมนตรีดีนะครับได้คุยกับ ทางประเทศเมียนมาเป็นต้นนะฮะซึ่งตรงนี้ประเทศนี้ผมได้เข้าไปร่วมประชุมด้วยก็เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะทำงานอย่างจริงจังนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่จะมีการแก้กฎหมายให้สอดคล้องกับสถานการณ์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีในปัจจุบันครับ
ครับ ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสจะได้คุยกับผู้การมากกว่านี้นะครับวันนี้ขอบคุณผู้การนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ